ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ขอนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานในการสนับสนุนและส่งเสริมพลเมืองดีจังหวัดอุดรธานี ขอนำเรียนประวัติพลเมืองดีจังหวัดอุดรธานี รายนายไสว อาจหาญ ตำบลโนนทองอินทร์ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี กระทำความดีโดยทำการดับไฟบริเวณเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ ซึ่งชายคลุ้มคลั่งผู้เสพสารเสพติดเป็นผู้ก่อเหตุจุดไฟเผา ส่งผลให้ชายคลุ้มคลั่งไม่พอใจ และใช้อาวุธมีดฟันเข้าที่ศีรษะของนายไสว อาจหาญ เป็นเหตุให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยคณะกรรมการส่งเสริมและสงเคราะห์พลเมืองดีจังหวัดอุดรธานี ได้ประชุมมีมติให้มอบเงินสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือและเยียวยา พร้อมทั้งมอบใบประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ และส่งรายชื่อให้แก่กระทรวงมหาดไทยพิจารณา ต่อมาเมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 เวลา 9:30 น.ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ได้นำพลเมืองดีจังหวัดอุดรธานี นางหนูจร อาจหาญ ภรรยา พร้อมด้วยนายทศพล อาจหาญ บุตรชาย เป็นผู้แทนของนายไสว อาจหาญ พลเมืองดีผู้เสียชีวิต เข้าร่วมพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติทองคำและประกาศเกียรติคุณให้แก่พลเมืองดีประจำปี พ.ศ. 2566 โดยมีพลเอก อนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีดังกล่าว ณ ห้องประชุมราชสีห์ ชั้น 2 อาคารศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย